เอาเลยครับก็สวัสดีคุณผู้ชมชาวไทยทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับสู่รายการ Nodtepza TV นะครับอ่าก็ถึงร้านแล้วเนาะอืมก็ผมนี่ขายของไปด้วยนะเนี่ยเนี่ยขายของไปด้วยแล้วก็มารีวิวด้วยนะอืมก็มารีวิวกันเลยดีกว่านะสำหรับโช๊ค oring นะครับนี่ก็คือกล่องของมันนะครับกล่องของมันจะเป็นอย่างนี้เป็นของแท้นะของแท้จะเป็นกล่องแบบนี้เลยเปิดมาข้างในก็จะมีนี่ อืมมีกันกระแทกนะครับหูกันกระแทกอย่างอย่างดีบอกเลย
ว้าว
แล้วก็จะโอ้ เขาหน้ากูนี่ครับแล้วก็จะมีใบ คู่มือนะ อืมแล้วก็จะมีใบรับประกันนะใบรับประกันปกติเขาจะมีสองแผ่นนะแผ่นหนึ่งไว้เก็บไว้ที่เรากับแผ่นหนึ่งต้องส่งที่ เอ่อไปรษณีย์นะครับให้เขาส่งไปที่บริษัทเขาเนาะไออีกแผ่นหนึ่งนะเขาจะเขียนที่อยู่ของบริษัทไว้อะก็เขียนที่อยู่เราแล้วก็ส่งไปให้บริษัทเขา ถ้าไม่ส่งนี่ถือว่าเป็นโมฆะเลยนะครับ เขาไม่รับประกันให้นะ อืม แล้วก็โชคเก่าเรา เลอะเทอะมากครับโชคเก่าเรา เก็บไป อืม เขาโอ้โหแพ็ค แพ็กเกจเขาดีมาก ก็นี่นะครับโช๊ค โอริงมันเป็นโช๊ค ตรงรุ่นเลยครับตรงรุ่นของ z สามร้อย นะครับกับ Ninja สามร้อย นะเหลืออันสุดท้ายช่างเขาบอกนะช่างบอกว่าเหลืออันสุดท้ายแล้วเพราะว่า z สามร้อย อ่ะมันเลิกผลิตแล้วนะครับผลิตเลิกผลิตตั้งแต่ปี สองพันสิบแปด นะน่าน่าจะใช่นะครับปี สองพันสิบแปด คือตัวผมมาเป็นรถปี สองพันสิบเจ็ด แล้วก็ตัว สองพันสิบแปด อ่ะมันจะเป็นสีน้ำเงินเออ โอเคก็มาดูใกล้ๆกันดีกว่าอืม นี่ครับโช๊ค โอริงอันนี้กระปุกมันสามารถปรับได้นะครับปรับความนิ่มความแข็งนี่เออ แล้วก็นี่ครับข้างใน อืม ข้างในก็จะปรับได้อีกที่หนึ่งก็คือตรงนี้ ไหนวะนี่ครับตรงนี้ โชคข้างในก็จะปรับได้ตรงนี้แต่ว่าไอ้ตรงเนี้ยช่างเขาปรับไปแล้วเราไม่ต้องไปยุ่งกับมันนะครับปรับแค่ ตรงนี้พอ อืม ก็สำหรับราคาเออโชคตัวนี้นะครับราคาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นเจ็ดพันห้าร้อย บาทนะไม่รวมค่าติดตั้งนะครับค่าติดตั้งก็พี่ช่างเขาคิดผมไปเท่าไหร่วะน่าจะสองร้อย สามร้อยนะอืมประมาณนั้นแหละครับก็เป็นของแท้เออราคาก็จะประมาณนี้นะครับก็สวยมากเลยนะครับสำหรับเออโช๊ค oring ตัวนี้นะตรงรุ่นเลยนะ z สามร้อย กับ Ninja สามร้อย นะครับนี่ก็สำหรับของแต่งอื่นๆนะครับสามารถเข้าไปดูในคลิปเก่าๆของผมได้นะเพราะผมรีวิวไว้นะครับก็จะมีอะไรอ่ะมี ก้านคลัตช์ก้านเบรกเออเกียร์โยงนะครับบังโซ่นะครับไปทำเคปล่าอะไรอย่างนี้ แล้วก็อะไรท้ายสั้นกระปุกน้ำมันเบรกหลังท่อ Akrapovic แล้วก็ คอท่อไทเทแบบ full เลยนะครับ ไม่อืมแล้วก็ชิวหน้าก็ว่าไปนะครับก็เดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์ทั้งคลิปที่รีวิวของแต่งต่างๆของรถแล้วก็รีวิวท่อไว้นะครับ
ก็สำหรับโครงการต่อไปนะครับก็คงน่าจะเป็นกันสะบัดโอลิงนะครับราคาก็อยู่ประมาณ หมื่นห้าพัน เนาะถามว่าจำเป็นต้องใช้ไหมถ้ามีมันก็ได้ใช้แน่ๆครับแต่ถ้าคุณขับไม่เกินสองร้อยอะไรเงี้ยมันก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับเออแล้ว z สามร้อยยังไงก็ไม่เกินสองร้อยอยู่แล้วครับเออแต่ว่าเพื่อความสวยงามด้วย <laughs> ของก็ต้องมีนะเพื่อความสวยงามด้วยแต่ว่ามันก็ได้ใช้แหละเออเพื่อมันก็ปลอดภัยด้วยครับโครงการต่อไปของเราก็คือการสะบัดโอลิงนะครับรอติดตามผมได้นะครับเมื่อผมซื้อมาติดตั้งเสร็จเดี๋ยวผมจะถ่ายลงคลิปเช่นเคยนะครับโอเคครับ
เอาละครับก็จบกันไปแล้วนะครับสำหรับการรีวิวโช๊ค oring ของผมนะครับในวันนี้ก็ถ้าหากใครถูกใจคลิปของผมนะครับก็ช่วยกดไลค์แล้วก็กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้กับผมในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับและถ้าใครชอบมากๆกด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งไปด้วยนะครับเมื่อเวลาผมลงคลิปใหม่ๆก็จะได้แจ้งเตือนนะครับก็สำหรับวันนี้นะครับก็ต้องขอลาทุกคนทุกท่านไปเพียงเท่านี้ก่อนเจอกันคลิปหน้า สวัสดีครับบ๊ายบาย